Red Dead Redemption 2 เป็นเกมที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและเรื่องราวลึกลับมากมาย แต่ใครจะคิดระหว่างที่ผมกำลังตกปลาเพลินๆ ผมจะบังเอิญเจอกับโบสถ์ร้างแห่งหนึ่ง ที่นี่ไม่ใช่แค่โบสถ์ร้างธรรมดา เพราะภายในเต็มไปด้วยโครงกระดูก มีทั้งบนเตียง บนพื้นและตรงกลางห้อง และผมก็ได้เจอกับเอกสารลึกลับ ชื่อ Mystery Sermon ที่พูดถึงพิธีกรรมบางอย่าง ในชั่วโมงที่ 2 ภายใต้พระจันทร์เสี้ยว ด้วยความรักและพระคุณอันใหญ่ยิ่งของพระผู้ช่วยให้รอดคุโควาบา การเสด็จมาครั้งที่ 2 จะเริ่มต้นขึ้น ผู้ที่ถูกเลือกจะถูกรับเข้าสู่อ้อมแขนของพระองค์ ส่วนเหล่าผู้ต่ำต้อยจะถูกทอดทิ้ง และโลกใบใหม่จะถือกำเนิดขึ้น ชั่วโมงที่ 2 ภายใต้พระจันทร์เสี้ยว ผมเริ่มสงสัย เลยลองย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้งในช่วงตอนตี 2และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ โบสถ์ทั้งหลังถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียว จานบินลึกลับ UFO ลอยอยู่เหนือโบสถ์ผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือผู้ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ คงจะเป็นลัทธิที่เชื่อว่ามีบางอย่างจากเบื้องบนมาปลดปล่อยพวกเขา หรือที่พวกเขาคิดว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาสุดหลอนใน Red Dead Redemption 2 และทุกคนล่ะเคยเจออะไรแบบนี้ที่ไหนบ้างไหม